ตุ๊กตา Hello Kitty ของเล่นธรรมดา หรือเครื่องหมายแห่งความตาย คดีสยองกลางฮ่องกง ปี หนึ่งเก้าเก้า หญิงสาวถูกจับ ทรมาน และฆ่าอย่างโหดเหี้ยม ศพของเธอถูกยัดใส่หัวตุ๊กตา Hello Kitty กลายเป็นตำนานมรณะที่ทำให้ทั้งเมืองขนลุกจนถึงทุกวันนี้ นี่คือเรื่องจริงของ The Hello Kitty Murder คดีสุดสยองในฮ่องกง ฟังเต็มได้ที่ The Midnight Room ห้องหลอนตอนเที่ยงคืน